สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jasminesj569 Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรัก และการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็ต้องบอกว่าช่วงเดือน 2 เดือน 3 เดือนมานี้เนาะจะบอกตั้งแต่ต้นปีนี้นะคะ มีหลายคนที่เข้ามาชมนะว่าเฮ้ยดูดีขึ้นอะไรขึ้นนะคะ คือถามว่าส่วนตัวเองอะด้วยความที่รู้สึกว่าคือเป็นคนที่เชื่อตลอดเวลาอยู่แล้วว่าผู้หญิงทุกคนนะสวยหมดแหละอยู่ที่แต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าหรือว่าดูแลตัวเองหรือเปล่าเนาะพอช่วงหลังมานี้มีคนมาชมเยอะก็เลยรู้สึกว่ากลับมา พิจารณาตัวเองว่าอ๋อฉันทำอะไรบ้างหรือฉันไม่ทำอะไรบ้างคือสมัยก่อนเนาะตอนพุทธัญญาก็คือแบบดูแลตัวเองแต่งตัวแต่งหน้า ผมผอมเนอะแล้วก็ลดน้ำหนักใช่ไหมดูแลตัวเองตลอดเวลาแต่พอย้ายมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยค่ะด้วยความที่สภาวะสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปแล้วก็ตัวเองก็ขี้เกียจเนาะปล่อยปละละเลยเนาะก็ไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าไหร่เลยนะคะทำให้มีช่วงนึงที่บวมมากแล้วก็ดูขี้เหร่มากสิวเกลอะกรังมากนะ แล้วก็มันเหมือนกับมีจุดเปลี่ยนในชีวิตที่ทำให้ตัวเองอ่ะหันมาดูแลเพิ่มมากขึ้นนะก็เลยกลายเป็นจุดที่ได้รับคำชมมากขึ้นแต่ที่จะมาแชร์ให้ฟังวันนี้นะว่าแบบเฮ้ยหลายคนชมว่าแบบดูหน้าใสหน้าดีขึ้นนะจริงๆจะบอกว่าแจงก็ทำหลายอย่างนะช่วงนี้นะดูแลตัวเองจากภายในสู่ภายนอกด้วยหนึ่งแล้วสองก็คือถามว่าเฮ้ยหน้าใสหนึ่งอะแจงก็แต่งหน้าแต่จะบอกว่ามันก็สิวเกิดขึ้นน้อยลงจริงสิวเกิดขึ้นน้อยลงแต่ถามว่ายังมีอยู่ไหมก็ยังมีนะคือโอเคฉันยังไม่หมดฮอร์โมนไงฉันก็ยังมีสิวเป็นเรื่องปกตินะซึ่งถ้าจะเห็นปัจจุบันเนี่ยค่ะก็จะมีสิวเนาะตืดตืดตืดอยู่เนาะตรงนี้ก็คือจะมีรอบสิวอยู่แต่เวลาที่เราเลือกอะไรอะค่ะให้เหมาะกับสภาวะสภาพผิวเราเนาะณช่วงเวลานั้นถ้าช่วงเวลาที่หน้าปกติหน้าฉันแข็งแรงอย่างเงี้ยใช้อะไรมันก็โอเคใช่ปะแต่ช่วงไหนที่หน้าเรา บอบบาง <laughs> บอบบางมากๆเนี้ยค่ะเราก็ต้องคิดเยอะนิดนึงนะว่าจะเลือกใช้อะไรซึ่งวันนี้สิ่งที่แจงจะมาแชร์ให้ฟังมาแนะนำเนาะสิ่งที่แจงได้ใช้ได้ลองใช้อยู่นะคะก็คือตัว Biotherm นะคะตัวนี้เนาะ Biotherm Life Plankton Essence นะไอตัวนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นตัว tester นะคะก็คือได้ มีคนส่งมาให้ลองใช้ทาง Biotherm ได้ส่งมาให้ลองใช้ก็ลองก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะเพราะว่าต้องบอกว่าหน้าแจงอะค่ะคือเป็นสิวตามแบบรอบเดือนมาครั้งนึงละหรือว่าจะเป็นช่วงนอนดึกก็จะสิวมารอบมาครั้งนึงแต่อะไรรู้ไหมคือไม่ใช่ว่าสิวอะไม่เกิดขึ้นที่บอกไปข้างต้นว่าสิวมันก็ยังมีอยู่นั่นแหละถ้าเรายังมีฮอร์โมนอยู่ใช่ไหมแต่ถ้าตัวนี้ที่ใช้แล้วอะมันไม่เห่อแล้วมันก็ช่วยให้แบบสิวมันแบบดีขึ้นอะคือยุบเร็วหรือว่าแห้งเร็วมันก็คือเหมาะแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีแล้วนะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะเป็นสูตรคลาสสิกเนาะก็คือจะช่วยในเรื่องของ ริ้วรอยนะคะซึ่งตอนนี้ 30 บวกแล้วนะคะไม่บอกว่าเท่าไหร่นะมันก็ต้องแบบเริ่มมากันแล้วไหมนะก็ต้องแบบดูแลนิดนึงเนาะริ้วรอยนะแล้วก็ความแห้งกร้านนะคะแล้วก็มันทำให้แบบผิวเด้งสุขภาพดีนะคะวิธีการนะง่ายๆก็คือเปิดฝาค่ะท่านผู้ฟังนะคะแล้วก็ ปึ๊บเทมานะคะ เหยาะ แล้วก็แปะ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 เนาะทางนี้แต่งหน้ามาแล้วต้องแปะให้ดูไหมแปะหน่อยก็ได้เนาะ แปะแปะเนาะแปะมันก็ซึมเข้าไปเนาะแต่คือใช้ก่อนแต่งหน้านะนี่แต่งหน้าแล้วมาใส่ให้ดูนะ <laughs> ทีนี้เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะคือตัวนี้ทำไมถึงดีถึงว่าแบบเป็นคนที่เป็นสิวก็คือใช้ได้เพราะว่าตัวนี้ค่ะเขาจะแบบปลอบประโลมผิวนะไม่ว่าจะเป็นอาการแพ้ใดๆก็ตามที่มีนะคะรอยแดงต่างๆก็คือช่วยได้นะคะเอาไว้ใช้ก่อนทาครีมอื่นๆนะคะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเวลาที่ลองอ่ะก็คือไม่ใช้ทาครีมอื่นนะลองแต่ตัวเขานี่แหละ ก็ได้ผลอยู่อันนี้พูดจริงนะ แล้วก็ความคือต้องบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยค่ะมีความเข้มข้นสูงสุดเนาะเป็น Live Plankton 5% ซึ่งก็มีสูงสุดในบรรดาผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะตัวนี้ปลอบประโลมผิวแล้วนะคะแล้วก็มีแบบเหมือนกับอุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญที่เหมาะกับสภาพผิวของเรานะมากกว่า 35 ชนิดเลยนะคะแร่ธาตุต่างๆวิตามินต่างๆ amino acid ต่างๆมีนะคะทำให้ผิวหน้าดูอ่อนเยาว์นะคะแล้วก็ปรับสภาวะผิวหน้า pH บนใบหน้าลดความมันส่วนเกินขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเลยจะบอกว่าจริงๆอ่ะมันก็เป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้เลือกลองใช้นะเป็น item ถัดไปอ่ะเพราะว่าที่ผ่านมา บอกไปแล้วว่าคือหลายๆคนมาดูก็จะเห็นหน้าแจงแบบเป็นสิวอ่ะก็เป็นสิวก็ยังเป็นสิวอยู่แต่ว่าตัวนี้ถึงเราจะเป็นสิวแต่มันก็ช่วยเราให้แบบหน้าไม่แพ้มากไปกว่าเดิมแล้วก็ทำให้สิวที่เป็นอยู่อะค่ะมันหายได้เร็วมากขึ้นอันนี้ก็จะบอกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอแล้วก็ลองฝากเอาไว้ในใจท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
I know, it's weird. It's
สวัสดีค่ะ